เราจะได้ของใครคะ ได้ของกันเอง
เป็นแม่บ้านแม่เรือน
ไม่
เพื่อความโปร่งใสถือให้หน่อย
ไม่มกไม่มก โอ้ลีลาเนาะ
พี่การ
โอ้ ได้กันเองอ่ะ ได้กันเองอ่ะ
เห็นไหม
ก็เมื่อกี้บอกอยากได้พิการไหม
ไอ้ เมื่อกี้จับได้ผมแล้วก็วางทิ้งไป
ได้กันเองอ่ะ เล่นกล้องครับ ได้กันเองอ่ะได้กันเอง ฮะ
ได้ของส้มอีกแล้วอ่ะส้ม
นี่ เห็นไหมในกล้องเห็นไหมไม่มองแล้ว อันนี้ก็ได้กันเอง ได้อะไรกันอ่ะ
ไม่รู้
เอ้า กาแพท
เอาไปเลยครับ นี่น้องใส่พัดลมแน่เลย
จ่ายเช็คให้ใครอ่ะ
โอ้ถ่ายแล้ว
วิดีโอครับวิดีโอ พี่การแกะนี้ได้อะไร พี่ยาแกะพี่ยาแกะ แกะแกะแกะ ฮะ พี่รักมีนั่นไง
โอ้พี่รักของก็เลย
โอ้ ของพี่รักออกแล้วเซ็งเลย
บ้านของพี่
บ้านของที่ดีเลยเหรอ ของพี่รักคุณพี่หมายปองนะ
เอาคุณแม่
เอาช้างมาเชือก
ได้ของใครเนาะ
ว่า ฟ้า
พี่เอได้ของใครนะของพี่ยา
มีบัตรข้างในด้วยสองใบดิพี่ต้องคือสองใบ
ครับครับครับ อันนี้วิดีโอครับนะครับเสร็จแล้วครับ ครับ อันนี้ของพี่ยานะครับพี่เอได้ของพี่ยาพี่ยาได้ของใครของก้อย
ได้ของก้อย
คนแรกไม่ได้อัดไงครับเออ
คืออะไรอ่ะ ไม่รู้เดี๋ยว
ก้อยได้ของใคร ของใครนะ ของพี่โผ พี่รักได้ของใคร
ได้ของฟ้าจ้า
ของฟ้า
ต้องให้มันไปส่งที่บ้านนะไอโมเนี่ยนะ
ดีใจด้วยนะคะได้ของหนักค่ะ ได้ของใครนะได้ของใครนะ โอ้ ซื้อด้วยกันได้กันเองครับโอ้
อุ้ย
อันนี้พี่น้องได้ของใครนะ
มด
อ๋อน้องมดดีใจจังเลยได้จังเป็นแบบนี้ โอ้ย
หมดแล้วเหรอ
ก็200ก็200
ข้างล่างสีม่วง
ใครได้พี่อ้อย
ได้กันเองเหรอวะ
อ้าวได้กันเองอีกแล้ว
อ๋อ
พี่เปิ้ลอยู่ตรงนั้นครับ ไปเรียกพี่เข้ามาก็ได้
ถ้าเปิ้ลจะเป็นเปิ้ลเฉยๆ
ใช่ เรียบร้อยครับพี่เปิ้ลจับต่อได้ใคร
เดี๋ยวนะ อีกอันหนึ่ง
อ่านให้พี่เขาหน่อยครับ
พี่เอ๋และพี่ค่ะ
ว้าว
พี่เปิ้ลต้องตกใจแน่เลย
เฮ้ยโทษโทษโทษ
แก้วตาบั
ทางนี้ ไม่เห็นหน้าเลย เนี่ย เรียบร้อยครับ พี่เอจับใหม่มันก็นี่ดิ
ก็ให้คนอื่นเริ่มใหม่เริ่มใหม่
นินเริ่มเลย
ใครยังไม่จับ
พี่ข้อจะได้ของใครพี่ข้อไปจับเร็ว
น้องใหม่
น้องใหม่ ไม่ใช่ พี่ข้อได้ของใหม่ โอเคครับพี่ข้อได้ของใหม่
เอาใหม่ไม่ได้
เพราะว่าได้กันเองแน่เลยอ่ะ
เออว่ะ
อ้าวได้ของพี่ปัด
ยังเหลือเต็มเลย ไม่คิดจะได้กันเองกัน
นี่ไงนี่ไง
อ่ะเริ่มเร็วพี่
โอเคพี่ปัดจับพี่ปัดได้ของพิมพ์แน่เลยอ่ะ
งานนี้มัน
สา
บอกว่าไม่ได้ของพี่ปิ๊มนะ
โอเคครับ ใช่ใช่ มันเยอะความจำพี่จะเต็มแล้ว
แล้วสรุปถ่ายไป save ไม่ได้นะพี่
พี่ปิ๊บ
อาจับใคร
รอดแล้ว
ใครนะที่บอกว่าอยากได้ของพี่ก่อนกลับบ้านวันนั้นอ่ะ
พี่ปิ๊บยังโสดนะ
ใครอยากรู้วะจอม
ฮะ
ใครอยากรู้
เขาโปรโมทเขาทุกวัน
มันจะเยี่ยบอกทุกวันอยู่แล้ว
ปีที่แล้วก็ได้ของเรา
ไปยืนหอด้วยกัน
<laughs>
มือไม้สั่น
หนูนี่เอง
ไปขอ
หมูกระทะ พี่ตุ๋ม
ได้ของไอแอน ใกล้ๆกันวะแพน
โอ๊ย
นั่นไงไม่มีได้ไง
อันนี้มาจาก
ใช่ใช่ใช่
แพนแอนแตนต่อกันเลยนะ โคตรแม่นเลย
นี่
จับดิออกจาก เอาเลย
อย่าบอกว่าได้ของกัน
โอ้ยแก่ยากนะ
โคตรเล็กเลย
ไม่ออกอะ ก๊อฟ
เอากับน้องใหม่
ไม่ดีอะได้ผู้ชาย
พี่เต่าได้กับจินแน่เลยพี่รันได้กับจินแน่เลย
อันนี้เขาเป็นโผล่มา
อ๋อน้องใหม่ได้ของพี่รัน
เหลือใครเนี่ย
โอเค
ข้อหรือจินอันนี้ของใคร
ที่ข้อ
ข้อ
เอ้ย อ่ะพี่ข้อจับไปแล้ว
อ่ะพี่ข้อจับไปแล้ว เหลือใครอ่ะ เหลือใครอะใคร แลกกันซะ ไปแลกกันซะให้เรียบร้อย
นุชรับของกินไป นุชรับของกินไป อันนี้แพ้เพื่อนรับของพี่นุชให้กินจบ จบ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  นู่นนู่นนู่นบ้านนู้นบ้านนู้น บ้านนู้นเขาวิดีโอแล้ว อันนี้เขา birthday หัวหน้าเขานะครับ อันนี้ birthday หัวหน้าเขานะครับ บอสไม่ร้องบอส ไม่ร้อง
น้ำตาไหล